สวัสดีครับ สวัสดีลูกบ่าว แถวนี้แถวไหนอ่ะ อ๋อ แถวนี้ก็แถวนี้แหละลูก อ๋อ นี่คืนนี้ที่วัดก็มีงานใหญ่เหรอป้า โอ้ อย่าเรียกป้าเลย เรียกพี่สาว กับพี่สาว ค่อยน่ารักเลย ก็เรียกพี่สาวแล้วมันน่ารักนะ ก็มีงานใหญ่อะ ก็ปิดทองฝังเจ้าอาวาส เอ้า ไม่ใช่ฝังลูกนิมิต ฝังเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสเดินไปบิณฑบาต แต่นี่ตาลายเดินพลัดผ่าน คอหักตาย เอ้า ไม่ปักเอาเลย พลัดตายแล้ว พี่สาวคนสวยนี่ชื่อไรอ่ะ อ๋อ ฉันชื่อดาวัน แล้วไปด่ามันไซอ่ะ วันคนไม่ตกคือที่เดิน นั่น ชื่อไม่ได้ไปด่าวัน ไปด่าทำไรวัน แต่ว่าด่าโกรธ ชื่อเฉยๆ อ๋อ นุ้ยอันที่มาซื้อหนมจาก ถึงว่าพี่สาวอันมาทำไรที่ดักปากตูตรงนี้ อ๋อ ฉันมาวัดไข้ เอ้า วัดไข้ วัดเป็นไรอ่ะ เป็นหวัดว่าเป็นไรวัด หน้าที่เป็นเจ้าอาวาสที่ขายวัด ไม่หน้าที่ขายมึงเหรอ วัดไม่ใช่คน มันเป็นวัตถุ อ๋อ ไม่ใช่เป็นนั่นแล้วลูกบ่าว มาวัดอุณหภูมิมาลูก วัดอุณหภูมิ อ๋อ เป็น อสม. หน้าที่ก็คือมาวัดอุณหภูมิเลยลูก นี่เป็นอารักษ์หรือไม่แหละ อารักษ์ไม่ได้มาวัดอุณหภูมิ อารักษ์นี่คือรับจ้างขว้างหมาทั่วราชอาณาจักร อ๋อ หน้าตาแปลกๆ แต่ว่าพี่สาวนุ้ยไม่เคยเห็น นี่เป็นคนนับถือศาสนาพุทธไหมอ่ะ อ๋อ ก็ไม่ใช่เชิงทีเดียวนะ คือว่าสุดฝ่าย สุดฝ่าย พันพรือแล้วอ่ะ สุดฝ่าย สุดฝ่ายก็คือนับถือทั้งพุทธทั้งคริสต์ พุทธก็นับถือ คริสต์ก็นับถือ สองอย่างอะ เขาเรียกว่าสุดฝ่าย อ๋อ เหมือนวัคซีนเลยนะ เอาลูกบ่าวมาเลี้ยววัดเสียก่อน 35.44 เอาไปได้ ลูกบ่าวไม่ขายนะลูกนะ ทำไมพี่สาวตัวสูงจัง อ๋อ ฉันชอบกินอาหารชั้นสูงเลย ต่อตัวสูงพันนี้ สูงไงได้เหรอพี่สาว อาหารชั้นสูง เป็นปลาแซลมอนวะ ไข่ปลาคาเวียร์เหรอ อ๋อ ไข่มดแดง อ๋อ อาหารชั้นสูงนี่ไข่มดแดงนะลูก ครับ ครับ ผมไปซื้อหนมจากก่อนนะพี่สาว ไปจ้ะลูก ไปจ้ะ จิกจักดอกรักชายคลอง คนใส่เสื้อลองแควนฉันแควนฉัน อะจิกจัก แม่ค้าขายไรนี่ อ๋อ ขายไข่ปลาคาเวียร์ลูกบ่าว ซื้อสักถุงนะลูก ไม่แพง ถุงละ 300 นี่ลูก ถ้าแม่ค้าขายถุง 30 ผมเหมาสามถุงเลย อุ้ย ถุง 30 ขายไม่ได้เลยลูก ไข่ปลาคาเวียร์ไม่ใช่พุงปลา ไปเจอน้ำจ้างว่า
Yeah! Oh no!